ครับวันนี้พี่สมพรก็ได้มาแนะนำนะครับ เทคนิคการต่อดอกตอร์ปิโดนะครับ ว่าต่อทำไมถึงต่อนะครับ ต่อเพื่ออะไรนะครับ วันนี้พี่สมพรมาจัดเต็มนะครับ พาดูนะครับ เทคนิคนะครับ
ติดข้อที่20
ต่อข้อที่เท่าไหร่พี่นี่
ตอร์ปิโดข้อยาวก็ได้ครับ ข้อยาวๆ
ข้อยาวใช่ไหมอันนี้ประมาณเท่าไหร่20เนาะ
ข้อ 20ขึ้นแต่ลูกมันจะโตเหมือนกันนะกับร้อยเม็ด
ทำไมต้องต่อดอกพี่สมพรอ่ะบอกเคล็ดลับหน่อยสิ
ให้มันลูกโตเลยแหละ
ลูกโตโอ้เป็นเคล็ดลับนะผู้ชมนะ
สวยลูกสวย ธรรมดาตอร์ปิโดมันก็ต่อดอกมันไร้เม็ดนั่นแหละมันจะสวย
เป็น ถึงเราไม่ถ้าไม่ต่อดอกมันติดไหม
มันติดแต่มันก็เราคัดไซส์ไม่ได้นั่นให้ไหมอย่างนั้น
ไหนดูสิ
นะคัดไซส์มันไม่ได้
ไม่ได้โอ้เป็นเคล็ดลับเนาะ
ครับพอตัวปลายมันติดมันก็จะสลัดได้อย่างนี้
ตัวปลายมันติดมันก็จะสลัดอ๋อเราเด็ดทิ้งเลย พี่สมพรก็มาแนะนำนะครับ วันนี้ตอร์ปิโดนี่ครับต้องต่อดอก ต่อเพื่อที่จะให้มันติดใช่ไหม
แต่ดอก มันไม่ติดทุกลูกอ่ะ
มันติดอยู่แล้วใช่ไหม
มันติดอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปผสมมัน
แต่ถ้าเราต่อดอกมันจะเปิดอะไรขึ้น
ก็ลูกโตแล้วก็คัดไซส์ได้เหมือนกัน
ลูกโตคัดไซส์ได้ด้วยเนาะ
ครับ
เอาดอกของอะไรมาต่อพี่
ของมันเองนั่นแหละ
เอาของตอร์ปิโดมาต่อตอร์ปิโด
ครับมันก็ติด
แล้วมีคนถามมาว่ามีตัวผู้ตัวเมียเขาดูยังไง
ตัวผู้มันก็ไม่มีลูก
ไหนดูสิโอ้
นี่ตัวผู้มันไม่มีลูก
ตัวผู้ไม่มีลูกเนาะ
นะ
มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่าตัวผู้เป็นแบบไหนตัวเมียเป็นแบบไหน นี่ไอ
นี่ตัวเมียก็มีลูกเขาเรียกตัวเมีย
อ๋อมีลูกเนาะ
มีลูก
แล้วไอ้ต้นไอ้เถาหนึ่งเรากี่ลูกพี่
ตอร์ปิโดเราถ้าจะให้9 โล 10 โลเราก็เอาไว้เถาละลูก
เถาละลูกเนาะ
ลูกเดียวต้นละลูก
ต้นละลูกหรือเถาละลูก
ต้นละลูก
ต้นละลูก
ใช่จะเอา10 โลขึ้น
ถ้าจะเอา10 โลขึ้น
ใช่ แต่ว่าตอร์ปิโดเราก็เอาจำนวนไว้นะดี เรา2 ลูกลูกละ3 โล 2 โลไป
มันจะขายง่ายใช่ไหม
มันจะขายง่าย
โอ้นี่คือเทคนิค
บางทีมันเป็น ลูกนี้มันขึ้นลงตามตลาด มันไม่เหมือนพวกไรเม็ด
ก็มีคนงานมาช่วยนะครับช่วยเก็บนะครับเก็บ ดอกมาของตอร์ปิโดนี่เขาเอามาต่อนะครับ อันนี้มีกี่ต้นพี่ตอร์ปิโดชุดเนี้ย
ประมาณ900 ถึง 1,000นั่นแหละประมาณ 1,000
ประมาณ1,000 ต้นเนาะ
เพราะมันแถวละ400
ผลผลิตมันประมาณกี่ตันพอรู้ไหม
ถ้ามัน
กะเนี่ย
ตัวเฉลี่ยเราก็เอาที่300นั่นแหละ
เอาที่300
300ต้นละ10 โลไปอย่างนี้2 ลูกมันก็ได้แล้ว10 โล
2 ลูก
ลูกละ 5 โล
ทำใหญ่มากก็
มันขายยาก
ขายยากเนาะเอาพอดีใช่ไหม
เพื่อเราขายให้ชาวบ้านเขากิน เกสรมันแข็งแรง
เกสรแข็งแรงใช่ไหมพี่
เล็กๆก็ติดเราไปดูถ้าอย่างนี้ก็ติด ดอกมันแข็งแรง
เราเด็ดออกมานี้แล้วก็มาต่อเลย
ครับแข็งแรง
แข็งแรงโอ
ตอน้ไหนมันไม่นั่นเราก็
ต้นสวยนะพี่เนาะ
สวย
อันนั้นคืออะไรนะ ไม่สวยเอาทิ้งเลย
สวยแล้วก็คัดทิ้งไป
คัดทิ้งได้
จะดูดปุ๋ย
มันจะกินปุ๋ย
ไอ้สอนใหญ่ๆมันติดเร็ว
ก็เป็นสูตรนะเป็นสูตรพี่สมพรก็มาแนะนำนะครับ
เนี่ยถ้ามันช่อใหญ่มันแข็งแรงถ้าอย่างนี้เนี่ย 100%
ให้ ไหนอย่างนี้ ไหนดูสิดู
นี่ถ้าอย่างนี้ 100% นี่สองตัว
ต่อเลยพี่ โอ้สวยมากนะพี่เนาะ
สวย
อันนี้คือใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ลูกใหญ่พวกนี้
แล้วก็เอายางใส่ด้วย
ก็มาร์กไว้
มากไว้ว่าเราต่อแล้วเนาะ
อันนี้ได้สอง ครับอันนี้อาจจะสัก7 โลแล้วก็ลูกละ3 โล
โอ้อันนี้ต่อด้วยกันได้ใช่ไหมเนี่ยสองดอก
ได้ต่อไปดูมันแข็งแรง
โอ้มันแข็งแรง
เสพปุ๋ยเก่ง
จะขายเดือนไหนพี่จะออกขายเดือนไหนประมาณเดือนไหน
เมษาครับประมาณ8 วันที่ 9
วันที่8ที่9เมษาเนาะ อยากซื้ออยากหาก็มาซื้อได้ที่สวนนะครับ อยากมาชมผลผลิตได้ไหมพี่เนี่ยอยากมาดู มาดูงานดูผลผลิตได้ไหมพี่
ได้ครับมาเข้ามาที่สวนเลย
มาที่สวนเนาะ พี่สมพรต้อนรับใช่ไหม
ต้อนรับแล้วครับ
โอ้ต้อนรับ
ยิ่งซื้อยิ่งต้อนรับ
โอ้ยิ่งซื้อยิ่งต้อนรับ <laughs> มีตอร์ปิโดด้วยนะครับฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นนะครับก็เป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับที่เราถ่ายทำไปเมื่อตอนเหน็บปุ๋ยนะครับ
<laughs>
ตรงโน้นนะครับ
อย่างนี้มันจะสวย
โอ้พี่มันใหญ่แปลงใหญ่มากมันกี่พันต้นนะพี่มันกี่พันต้นเนี่ย
ใหญ่ดิ โอ้หลายดิ
เป็นหมื่นเนี่ยหมื่นต้นเนาะ
<laughs> มันคือเรา
ฝั่งโน้นเนาะ
อยู่ข้างบนมันไม่ใหญ่เด้ถ้าลงมาแล้วว้ายดำนาไม่เลี้ยวเราคนเดียว
โอ
ลอง้ดูทำไม
ใหญ่มากนะครับนี่ฝั่งโน้นจะเป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ
อะไรเมล็ดทั้งหมด
ไอ้3 4กี่แถวพี่ไอ้เนี่ยตอร์ปิโดกี่แถว
จะวิดีโอแค่2 แถว
2 แถว
2 แถวครึ่งไม่ 3
โอ้ 2 แถวครึ่งก็พอเนาะ พี่เขาก็จะไล่ดูอย่างนี้นะครับนี่พี่เขาจะไล่ดูตลอดนะครับ อันไหนตัวผู้ก็เอา เกสรตัวผู้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตัวผู้มันจะไม่มีลูก
ไม่มีลูกถ้าตัวเมียก็จะมีลูกนะครับ
ตอร์ปิโดมันเหมือนไม่มีลูกเลยพอมันโน่นมันโตเราถึงจะเห็นมันเล็ก
เราจะมาดูตอนโตด้วยนะพี่เนาะ
ครับ
ตอนโตด้วยนะ
ก็คล้องยางมาดู
วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 มีนา61นะครับก็จะเก็บขายประมาณ10วันที่8เนาะประมาณวันที่8 เมษายนเนาะ
ประมาณนี้แหละครับไม่เกิน
ประมาณนี้เนาะ
8 9พอมันยิ่งขยับยาวตอร์ปิโดดอกมันยิ่งเยอะ
จะออกประมาณ โอ
ได้อายุของมัน
้ วิธีต่อก็คือให้ต่อที่ข้อประมาณข้อ20ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
12เราก็คัดได้แล้วครับ
อ๋อ12ขึ้นมาใช่ไหม12 13 4 15ถึง 20เนาะ
ครับ เป็น20แต่
ถ้าอยากให้ลูกใหญ่ก็ต้องทำที่ข้อยาวๆหน่อยใช่ไหม
ครับข้อยาวๆ
โอ้ ลูก10 โลจะอยู่ประมาณไงพี่
นี่อยู่ที่พี่ละข้อเท่าไหร่นี่นับดูที่นี่
ลองพี่ลองนับให้ดูสิ
นี่ที่ทางนี้
เอามาดูวิธีนับข้อนะครับว่าพี่สมพรเขาจะนับให้ดูนะครับเขาเริ่มจากไหนพี่นับข้อ
ก็นับจาก 1โอ้นับจากนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
8
8 19 20 21 22 23บุ
โอ้23โอ้
สุดพอดี
สุดปลายพอดี
สุดปลายพอดี
อ๋อมันสุดแค่นี้ให้พี่นี่
สุดแค่นี้แหละ หมดแค่นี้ เห็นไหมลูกมันจะเริ่มลง
โอ
ทันทีเลย
้ โอ้มันสุดปลายก็ drop ยอดใช่ไหมพี่
แค่ดอกยอดมัน
โอ้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับนี่มาบอกกันเลยนะ
ครับลูกโต
ข้อที่20เลยโตใช่ไหมพี่
โตมาก
ประมาณกี่โลฮะ
9 โลขึ้นผลแหละ
9 โลขึ้นนะโอ้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ
ก็อยู่ที่เถามันแข็งแรงไหม
อยู่ที่เถาด้วยใช่ไหม
เถาแข็งแรง
เถาแข็งแรง
นี่แค่นี้ก็ติดละ
ติดหมดแล้วอันนี้เป็น ไร้เมล็ดนะ
ไรเมล็ด
ไร้เมล็ดอันนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ
พวกนี้ซ่อมต่อซ่อม
ฝั่งโน้นก็จะเป็นตอร์ปิโดนะครับฝั่งโน้นนะ คนงานกำลังต่อดอกนะครับเต็มหมดเลยครับขยันมากครับ สมพรถ้าเราต่อแล้วไม่ติดมันจะมีอาการเป็นลูกแบบไหน
นี่สีดำเนี่ย
ดำอย่างนี้ใช่ไหม
ดำดำมันจะ
ถ้าลูกติดมันจะเป็นแบบไหน
นี่ถ้าลูกติด
ไหนดูซิ อ๋อมันจะใสขึ้น ดูนะครับดูนะครับนี่
นี่ถ้าลูกไม่ติดมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะต่างกันจะคู่กัน
ไหนโอ้มีความแตกต่างใช่ไหม อันนั้นก็คือเราต่อแล้วมันจะดำ
นะ มันจะดำจะสลัดออกของมัน
อ๋อแต่ถ้าลูกติดมันจะใสขึ้นอย่างนี้
ครับมันจะใส
นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ที่ว่าติดหรือไม่ติด
นี่ถ้าอย่างนี้ติดเนี่ยมันจะใส
ถ้าลูกที่มันติดจะเป็นไงนะพี่
มันจะผิวมันจะใส
โอ้อันลูกที่มาอยู่คู่กันคือไม่ติด
ขาวสวย ไม่ติดสีดำ
มันจะสีดำค้ำเขาเลย
นะ หน้าดำคำเครียดเขาจะ
หน้าดำเขาเครียด
<laughs>
<laughs> เออเนาะ
งั้นคนเป็นหนี้นะ
โอ้ยก็ว่าไปเนาะ
ตายอย่างเดียว <laughs>
<laughs> โอ้ใสขึ้นนะครับดูครับ
ใส
ใสขึ้นนะครับดูครับเนี่ย ระหว่างลูกที่ติดกับไม่ติดนะครับ
มันจะต่างกันจ้ะ
ต่างกันเลยเนาะ
ครับต่าง
พี่ยังไงนะ
นี่มันจะดำขอดำขอสีมันจะต่างกันเห็นปะ
อ๋อ คือเราจะเร่งปุ๋ยไม่ได้ใช่ไหม
ก็ถ้าเราอัดปุ๋ยมันจะสลัด
มันจะสลัดอ๋อ
ครับเหลือแต่ลูกใหญ่แต่ไม่ใช่สลัดหมดนะลูกโตมันก็เหลือ
โอ้ ลูกโตจะเหลืออยู่
แต่ลูกที่มันติดทีหลังมันจะสลัดทิ้ง
โอ้เราก็อย่าเพิ่งเร่งมัน
อย่าเพิ่งเร่งมัน
เป็นเคล็ดลับเนาะเอามาบอกกัน
นี่แค่นี้ติดนะ ติดชัด
โอ้ หลังต่อดอกแล้ว กี่วันพี่ถึงให้ปุ๋ยได้
ก็ถ้าหยุดต่อวันไหนก็เอาเลยวันที่2เอาเลย
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยอันนี้ต่อวันที่14หรือเปล่า10ต่อได้นี่วันที่7นี่นะวันที่7
อ๋อ7 วันพอดี
7
โอ้ใหญ่มากเนาะลูกนี้นะ
ใหญ่
โอ้ลูกนี้นะครับใหญ่มากเนาะ
นี่ถ้ายัง
ข้อนี้ก็ประมาณสักเท่าไหร่นี่15ได้ไหม
15 16 คนนะ
15 ข้อ15 16ข้อเนาะ
ติดหมดเลยนี่
ไหนดูสิ
ทั้ง 3ลูกเลย
ติดเนาะ
<laughs>
ออกพร้อมกันนะพี่เนาะนี่ ถึงเราจะต่อห่างกันประมาณสัก3
ส่วนมากมันจะใกล้เคียงกันหมดครับ
วันใช่ไหม 3-4 วันไหม
ต่อ
ไม่เกิน1 สัปดาห์
ไม่เกิน1 สัปดาห์ครับ
ไม่เกิน 1 สัปดาห์เนาะ
นี่ ครับไม่เกิน1 สัปดาห์
ก็จะออกพร้อมกันเลย
ใกล้เคียงกันครับ ก็คือเราสามารถเก็บใกล้เคียงกันได้
ครับตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 โมงแล้วครับต่อดอกก็จะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าต้องต่อให้เสร็จ ก่อน9 โมงนะครับ แดดจะมา ดอกก็จะหุบนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับที่นำมาแนะนำกันนะครับ พี่สมพรกับ คนงานก็มาช่วยกันต่อดอกนะครับ อันนี้คือฝั่งนี้คือแตงโมไร้เมล็ดนะครับ ลูกจะใหญ่มากนะครับ 4-5 วันผ่านมาก็ลูกโตประมาณนี้เลยนะครับ ลูกโตอันนี้ 3-4 วันก็จะโตประมาณโตเร็วนะครับพืชเถาโตเร็วมากครับ ฝั่งนี้เป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ พี่ก็จะเอาไอ้นี้มาลองนะครับเทคนิคการลองนะครับคือเอาโฟมนะครับ เพื่อจะไม่ให้ผิวแตงโมเนี่ย มันจะเป็นแผลนะครับ ครับวันนี้พี่สมพรก็ได้มาแนะนำนะครับเทคนิคการต่อดอกตอร์ปิโดนะครับว่าต่อทำไมถึงต่อนะครับต่อเพื่ออะไรนะครับวันนี้พี่สมพรมาจัดเต็มนะครับ พาดูนะครับเทคนิคนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับอาจจะพาดูต่อนะครับหลังจาก ลูกโตแล้วนะครับจะมาดูว่ามันใหญ่ไหมมัน ใหญ่เหมือนเราที่เราคุยกันไว้ไหมนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกษตรกรด้วยนะครับ กดไลค์ให้เกษตรกรด้วยนะครับ สิ่งดีๆมีประโยชน์ก็แชร์ต่อด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ